ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ให้คนอย่างผมได้มายืนในที่แห่งนี้นะครับ ยินดีที่ได้พบกับสมาชิก Global Atomy ทุกคนครับ และขอต้อนรับทุกคนที่เข้างานสัมมนานี้เป็นครั้งแรก Imperial Master คิมควางยอนครับ วันนี้มีผู้ได้รับตำแหน่งเป็นจำนวนมาก ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งทุกคนด้วยนะครับ ผมเองก็เริ่มต้นจาก Sales Master จนมาถึง Imperial ได้เหมือนกัน หลังจากที่ผมได้เป็น Imperial ผมก็ได้รับความรักจากคนจำนวนมาก ได้รับความน่าเชื่อถือ และเป็นคนที่คนอื่นอิจฉา ได้รับคำชื่นชมว่าสุดยอด แต่ก่อนที่ผมจะเจอกับอะโทมี่คิดว่าผมเป็นคนที่สุดยอดแบบนี้ไหมครับ ก่อนที่ผมจะพบกับอะโทมี่อาชีพล่าสุดของผมก็คือคนขับรถแบ็คโฮนะครับ และตอนนั้นผมก็ได้พบกับอะโทมี่ทำอย่างไม่ยอมแพ้ทำจนถึงที่สุดจนเป็น Imperial Master แบบวันนี้ได้ วันนี้อยากให้ทุกคนฟังเรื่องของผมและขอให้ทุกคนอย่ายอมแพ้ หากวันนี้มันช่วยให้คุณเดินทางไปถึง Imperial ได้ก็จะดีมากๆเลยครับ ผมเกิดที่ประเทศเกาหลีเมื่อ 57 ปีที่แล้ว ถ้าเกิดในครอบครัวคนรวยก็คงดี แต่ผมดันเกิดในครอบครัวที่ยากจน ผมเกลียดความจนมากครับ ผมเลยคิดว่าถ้าโตขึ้นผมจะต้องเป็นคนรวยให้ได้เลย และตอนอายุ 20 ตอนผมอายุ 20 ได้ทำงานในบริษัทก็รู้เลยว่าเป็นแบบนี้คงรวยไม่ได้ จะต้องทำธุรกิจแต่ดันไม่มีเงิน แล้วพอดีมีพี่คนหนึ่งแถวบ้านผมทำประมงทะเลน้ำลึกแล้วหาเงินได้เยอะ ผมก็เลยไปถามเขาว่าพี่หาเงินได้เยอะจริงไหม พี่เขาบอกว่าจริง ให้ผมไปทำด้วยได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ แต่พี่เขาบอกว่าบางครั้งเวลาออกเรือไปก็มีบางคนตาย ตอนนั้นผมต้องเลือกครับ จะลงเรือเพื่อไปหาเงินยอมเสี่ยงตายเพื่อหาเงิน หรือจะอยู่แบบจนๆ ซึ่งสิ่งที่ผมเลือกตอนนั้นคือ ตายก็ยังดีกว่า ผมเกลียดการมีชีวิตอยู่แบบจนมากๆ ผมก็เลยไปทำงานประมงน้ำลึกเพื่อหาเงินครับ แล้วถัดไปก็คือธุรกิจรถแบ็คโฮครับ ผมซื้อรถแบ็คโฮมาแล้วทำการปล่อยเช่า ผมทำงาน 10 ปีอย่างตั้งใจทำอย่างเต็มที่ แต่ตอนที่ธุรกิจกำลังจะมั่นคง เมื่อเริ่มหาเงินได้ก็เกิดวิกฤต IMF ครับ ไปหมดเลยครับเจ๊ง แล้วบริษัทก่อสร้างที่เกาหลีก็เริ่มล้มละลายลงเรื่อยๆ ตอนนั้นผมก็ล้มละลายไปกับเขาด้วย แล้วผมก็คิดว่าผมจะทำรถแบ็คโฮนี้ต่อหรือไปทำงานอื่นดี และผมก็เลือกอีกทางหนึ่งครับ ผมหางานที่ลงทุนครั้งเดียวแล้วสามารถหาเงินได้เรื่อยๆ เปิดโรงงานซ่อมเครื่องมือขนาดใหญ่ แต่มันไม่เข้ากับผมเลยเจ๊งไป แล้วผมก็ไปทำงานเป็นคนขับรถ แต่ก็เกิดอุบัติเหตุใหญ่อีกครั้ง เจ๊งอีก แล้วก็ไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ก็โดนหลอกอีก แล้วก็เปิดร้านตีนไก่เผ็ดอีก ผมไม่มีประสบการณ์ธุรกิจร้านอาหารก็เจ๊งอีก ผมเจ๊งมาอย่างต่อเนื่องตลอด10 ปี ผมอยากเป็นคนรวยและทำอย่างดีที่สุด ทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ผมตอนนั้นอายุ 30 ต้องกลายเป็นคนติดแบล็คลิสต์ มีหนี้สินมากมาย ผมไม่มีหวังเลย เป็นชีวิตที่เคล้ากลิ่นเหล้า เพราะมันลำบากมาก ไม่มีที่พึ่งเลย ในขณะที่ยากจนผมก็มีลูก แล้วลูกต้องอยู่ในห้อง ในสลัมที่มีแมลงสาบในห้อง ตอนนั้นก่อนผมไปทำงาน ผมจะพูดกับภรรยาทุกเช้าว่า คุณครับ ผมไม่มีความหวังเลย ผมไม่มีหวังเลยคุณ ใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังในทุกๆวัน ผมทั้งป่วยใจและป่วยกายด้วย แต่ภรรยาผมกลับดูดีขึ้นเฉยเลย ผมงงเลยครับ ผมก็เลยถามเขาครับว่าทำไมหน้าถึงสวยขึ้น คุณครับทำไมหน้าดูดีขึ้น ผมถามเพื่อเค้นหาคำตอบ ภรรยาผมก็ตอบว่าพอดีเปลี่ยนเครื่องสำอางใหม่ผิวก็เลยดีขึ้น ผมก็คิดในใจว่าใช้สกินแคร์แพงแค่ไหนทาล่ะเนี่ย หน้าถึงดีขึ้นได้ขนาดนี้ ผมเลยถามอีกว่าแพงใช่ไหม เธอบอกว่ามันถูก ผมก็เลยถามราคาแล้วก็ไปเช็คในอินเทอร์เน็ต ถ้าใช้สกินแคร์แล้วทำให้หน้าดีขึ้นขนาดนี้แล้วราคายังถูกอีก มันต้องมีอะไรสักอย่าง ผมอยากศึกษาต่อเลยเข้าร่วมงานสัมมนาครับ ตอนได้เข้าร่วมงานสัมมนาท่านประธานพูดถึงความหมายของการกระจายสินค้า ถ้าขายสินค้าดีราคาถูกผู้บริโภคจะเข้ามาเอง ถ้าผู้บริโภคแห่เข้ามา ก็จะมีใครสักคนที่หาเงินได้ แล้วก็จะมีผู้สำเร็จเกิดขึ้นมากมาย ในใจผมคิดแบบนี้ครับ ถ้าผมเลือกธุรกิจนี้แล้วสำเร็จได้ก็คงดีสินะ ถ้าเป็นผู้สำเร็จได้ก็คงดี ผมก็เลยศึกษาเพิ่ม เมื่อได้เข้าร่วมงาน Success Academy ฟังท่านประธานบรรยาย แนะนำบริษัทแนะนำผลิตภัณฑ์ ท่านบรรยายตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงเที่ยงคืนครับ แล้วก็พูดถึงเรื่อง Life Scenario ของฉันครับ ว่าจะต้องใช้ชีวิตแบบสุขสบายรู้จักรักได้เรียนรู้และแบ่งปันเป็นชีวิตที่สมดุล ท่านพูดเสียงดังเลยนะครับ และตอนนั้นผมที่ได้พบกับอะโทมี่ นะครับ ก็หวังแค่ให้ได้เงินนิดหน่อยก็ยังดีไม่ต้องอยู่บ้านเช่าก็พอผมคิดแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ อยู่มาวันหนึ่งภรรยาของผม ไปเที่ยวบ้านรุ่นน้องเขาย้ายบ้านใหม่ คอนโดที่บริษัท LH ขายอยู่เป็นคอนโดเช่าต้องวางเงินค้ำประกัน 500,000 บาท คอนโดเช่าที่ต้องจ่ายเงินค้ำประกัน 500,000 บาท ภรรยาผมไปชมคอนโดเขาแล้วมาพูดกับผมว่า ไปคอนโดเช่ามาขนาด 62 ตารางเมตร คุณคะเมื่อไหร่เราจะรวมเงินได้ 500,000 บาท เราจะอยู่บ้านแบบนั้นได้ไหม ผมนะครับผมอยากจะตั้งใจทำอะโทมี่เพื่อรวมเงินได้ 500,000 บาทก็คงดี ตอนแรกผมไม่สามารถเขียน Life Scenario ของตัวเองได้เลยครับ จะต้องเขียนอะไร เราเป็นคนไม่เหลือความหวังอะไรเลยจะให้เขียนยังไงล่ะ ไม่มีความหวัง เหลือเลยจริงๆ พอได้ยินคำว่าความหวังใจมันท่วมท้นจนนอนไม่หลับ ผ่านไป1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือนวันหนึ่งผมก็มีความกล้า ตอนนั้นงานสัมมนาจบกำลังกลับบ้าน หันไปเห็นอีกฝั่งหนึ่งคอนโดกำลังประกาศขายอยู่นะครับ แล้วคอนโดนั้นห้องที่เล็กที่สุดมีขนาด128 ตารางเมตรนะครับ ขนาดใหญ่สุดอยู่ที่194 ตารางเมตร สำหรับผมแค่80 ตารางเมตรก็ใหญ่มากแล้ว เราจะมีปัญญาไปอยู่128 หรือ194 ตารางเมตรได้ไงแม้ว่าจะเกิดความขัดแย้งในใจแต่สุดท้ายก็จับมือกับภรรยาไปดูคอนโดนั้น และตอนนั้นมันเหลือแค่ห้อง194 ตารางเมตรด้วย แค่80 เมตรก็ใหญ่มากแล้วนี่เหลือแค่ห้อง194 ตารางเมตรเป็นห้องใหญ่ซะด้วย ผมเข้าไปในห้อง194ตารางเมตรเข้าไปเห็นพื้นปูอย่างดีเลย กว้างมากดีมาก ไม่มีแมลงสักตัว เป็นสิ่งแวดล้อมที่สะอาดมาก ภรรยาผมเปิดประตูไปก็รู้สึกอิจฉาตกแต่งภายในอย่างดีเลย พอเห็นห้องนั้นแล้ว หลังจากนั้น เวลาไปงาน Success ตอนที่ต้องเขียน Life Scenario ผมเขียนว่าคอนโด194ตารางเมตร และจะหาเงินให้ได้15ล้านบาทภายใน3ปี ตอนที่ผมเขียนในใจผมไม่ได้เชื่อนะครับ มันดูไม่เป็นความจริงเลย แล้วเรื่องท่องเที่ยวกับเรื่องรถผมก็เริ่มกล้าเขียนขึ้นอยากได้รถ Genesis หลังจากนี้6เดือน ผมจะซื้อรถคันนั้น ท่องเที่ยว ยังไงก็ต้องไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หน่อยให้เป็นชารอนโรส จะไปโคตาคินาบาลู ผมเขียนลงไป แล้วตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดแต่พอผ่านไป3ปีผมก็ได้เข้าไปอยู่ในคอนโดขนาด194ตารางเมตรนั้น จริงๆแล้วนะครับ ผมได้ย้ายไปอยู่ในคอนโดนั้นปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นกับผมแล้วครับ และที่ผมเขียนลงไปว่าจะซื้อรถ Genesis หลังจากนั้นปีครึ่งผมก็ได้ขับรถคันนั้นจริงๆนะครับ และผมก็ได้ขึ้นเป็น Royal Master พาแม่ไปทริปเรือครูซ ในตอนที่แม่ยังแข็งแรงอยู่ผมได้พาครอบครัว ไปเที่ยวทริปเรือครูซพร้อมหน้าพร้อมตากันครับเห็นรูปใช่ไหมครับ ที่ที่อยากเที่ยวผมก็ได้ไป นะครับ บ้านที่จะซื้อก็ได้ซื้อรถที่อยากซื้อก็ได้ซื้อมาขับ ทุกคนจะต้อง เขียน Life Scenario ตั้งแต่วันนี้สิ่งที่คุณฝันให้คุณเขียนลงไปครับอย่างน้อยใน1เดือนต้องเขียน2ครั้งแม้จะเกิดสถานการณ์โคโรนาขอให้ทุกคนเขียน Life Scenario แล้วสร้างฝันของคุณไปเรื่อยๆต้องทำแบบนั้นพวกคุณถึงจะมีความทุ่มเทด้วยใจรัก จะมีพลังออกมาไม่หยุดเลย ในงานสัมมนา ผมก็ได้เขียน Life Scenario ของผมแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำธุรกิจอะโทมี่นะครับ เป็นคืนแห่งการเริ่มต้นของผม แต่ผม มีเงื่อนไขที่ทำให้ผมไม่สำเร็จเยอะมากครับ ข้อแรกคือผมไม่มีเงินนะครับ ข้อที่2คือผมไม่มี connection ข้อที่3คือผมพูดไม่เก่ง และข้อที่4คือสภาพผมไม่น่าจะทำธุรกิจอะไรกับเขาได้ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดจากการเห็นสภาพผมตอนนี้นะ แน่นอนว่าตอนนี้ผมหาเงินได้เดือนละ3 ล้าน หน้าก็เลยดีขึ้นเรื่อยๆ สุขภาพก็ดีขึ้น เท่ขึ้นด้วย ตอนนั้นนะครับผมกินเหล้าทุกวันจนพุงอ้วนกลมบล็อกเลย หน้าก็ดูไม่ได้ ดูรู้เลยว่าเป็นคนจนนะครับ โงเห้งมันบอก ผมไม่มีเงื่อนไขข้อใดที่จะสำเร็จได้เลย แต่จะต้องยอมแพ้เหรอครับ ตอนแรกผมเองก็ไม่กล้าเหมือนกัน แต่พอตอนเย็นกลับบ้านไปเห็นลูกสาวที่รักนอนอยู่ ลูกสาวนอนอยู่ในห้องที่แมลงสาบเดินเต็มไปหมดนะครับ งั้นต้องทำยังไงครับ แม้ว่าเงื่อนไขที่จะสำเร็จไม่มีสักข้อแต่ผมก็มีความกล้าว่าจะต้องสำเร็จให้ได้ แล้วงานอะไรที่ผมจะทำได้บ้าง สิ่งที่ผมมีอยู่ก็คือเวลาครับ เวลาที่ผมมีผมจะลงทุนหมดหน้าตัก ลงทุนเวลา 100% และสิ่งที่ผมมีคือความทุ่มเทด้วยใจรัก พอพูดว่าทุ่มเทด้วยใจรักคุณอย่าเข้าใจผิดนะครับ อันนี้มันหมายความว่าการที่เราตั้งใจทำงานสม่ำเสมอทุกๆวัน เพื่อไปหาเป้าหมายที่คุณได้ตั้งเอาไว้ การทำทุกวันสม่ำเสมอไม่ยอมแพ้ นี่คือความทุ่มเทด้วยใจรัก ผมมั่นใจเรื่องนี้มาก เพราะผมไม่มี connection ตอนฟังบรรยายของท่านประธาน ผมได้ฟังเรื่องกฎใจของเขาครับ จะพูดหรือไม่พูดอันนี้อยู่ที่เรา จะซื้อหรือไม่ซื้อมันเรื่องของเขา ดังนั้นการขายไม่ใช่เรื่องยากเลย แค่พูดออกไปจะซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของเขา ดังนั้น ผมก็เลยคิดว่า ผมจะส่งต่อสินค้าให้กับคนที่อยู่ในชอนจูให้หมด จะซื้อไม่ซื้อเรื่องของเขาแต่เราจะพูด วันหนึ่งผมก็ยอมพูดกับคน 300 คน วันแรกที่ผมได้ออกไปทำงาน ผมกลัวลูกค้าผู้หญิงครับ จะต้องไปขายสกินแคร์แต่ไม่กล้าที่จะเปิดประตู จะต้องเข้าไปเพื่อพูดให้ได้ เหตุผลที่ต้องเปิดประตูเข้าไปก็เพราะถ้าเราไม่เปิดประตูนี้เข้าไปแล้วก็ เราจะต้องกลับไปนอนบ้านหลังจนๆนั้นอีก พอทำไปเรื่อยๆเริ่มสนุกครับวันหนึ่งไปหลายบ้านเลย ก็เกิดผู้บริโภคขึ้นเรื่อยๆเมื่อผมดูแลผู้บริโภคกลุ่มนั้นอย่างดีผมก็ได้มาเป็น Imperial ในวันนี้ อะโทมี่เราไม่ทำอะไรนอกเหนือหลักการ ตอนผมเริ่ม ผมคิดว่างานนี้คืองานกระจายสินค้านะครับ การกระจายสินค้าก็คือการที่เราชอบสินค้าจะต้องขายให้เยอะๆให้ลูกค้าเข้ามาที่มาร์ทของเรา เราเป็นแบบไม่มีหน้าร้านถ้าทุกคนเปิดร้านเริ่มทำธุรกิจ นะครับ คุณจะต้องพยายามที่จะต้องเรียกลูกค้าเข้าบ้าน ต้องโฆษณาหรือโปรโมทกันแต่ของอะโทมี่เป็นแบบไม่มีหน้าร้าน แล้วลูกค้าอยู่ไหน คนที่อยู่ตรงหน้าทุกคนคือคนที่จะกลายเป็นผู้บริโภคของคุณนะครับเราขายสินค้าจำเป็นอยู่ สกินแคร์ก็มีเซ็ตแชมพูก็มี ขายผ้าพันคอ เราขายสินค้าแฟชั่นด้วยนะครับ ทุกคนไม่สามารถหนีสินค้าของเราได้นะครับ เวลาไปเจอผู้คนเราก็ต้องไปคุยกับเขาใช่ไหมล่ะครับ เวลาผมจะคุยกับใครผมจะคิดเรื่องรอเลยครับ ไปร้านคิมบับคุณป้าหั่นคิมบับอยู่ ผมยืนดูแล้วพูดว่า อุ๊ยคุณป้าถ้าไม่มีฝ้าน่าจะดีนะครับเนี่ย ภรรยาผมทาครีมจนฝ้าหายเลยแต่ครีมราคาถูกมาก ป้าก็จะถามว่าครีมอะไร ไปร้านอาหารระหว่างรอข้าว มีคุณลุง4 คนนั่งข้างๆผมจะขยับไปข้างๆแจกนามบัตรบอกว่ามีสินค้าที่ดีมากๆสำหรับผู้ชายมาจากสถาบันพลังงานปรมาณูดีมากเลยสุดยอดเลยตัวนี้ดีสุดๆผมไปร้านที่แปะป้ายว่าให้เช่าหน้าร้าน ผมไปกินข้าว ผมก็เลยถามป้าเจ้าของร้านป้าครับถ้าปิดร้านแล้วจะไปทำอะไรต่อ ป้าก็บอกว่าไม่มี ถ้าไม่มีอะไรจะทำ มาทำอะโทมี่กับผมสิ เมื่อทำแบบนั้นก็เกิด Crown Master คิมซองชิมขึ้นมาครับ ผมเปิดร้านตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เปิดร้านตลอดเวลา แต่ถ้าคุณคิดว่าอะโทมี่นั้นคือธุรกิจ จะหาเงินเดือนละ1.5 ล้านและคิดว่าจะเป็น Imperial ซึ่งทุกคนก็ทราบตัวเองดี ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำธุรกิจดีอยู่ไหมใช่ไหมครับ หน้าบ้านผมมีร้านขายเครื่องเขียนอยู่ครับ ตอนลูกผม7 ขวบผมพาลูกไปร้านเครื่องเขียนร้านนี้ครับ ซึ่งร้านนั้นปิดร้านตลอดเลย นานๆทีจะเปิด ร้านอยู่ใกล้บ้านก็เลยไป ถ้าร้านปิดก็ต้องไปร้านอื่นตลอด ระหว่างไปผมก็ถามลูกผมครับ ถามว่า ร้านนั้นจะขายดี หรือจะเจ๊ง และลูกสาวผมก็ตอบว่า ต้องเจ๊งอยู่แล้ว ทุกคนต้องตรวจดูว่าตอนนี้นั้นทำงานตามที่ลูกสาว7 ขวบผมคิดได้อยู่หรือเปล่า คุณเปิดร้านอะโทมี่และทำงานอย่างต่อเนื่องอยู่หรือเปล่า การทำงานไม่ใช่อยู่มาวันหนึ่งจะได้เลย อยู่ๆจะได้เป็นชารอนโรสเลยนะครับ คุณจะต้องทำสิ่งที่ต้องทำในทุกๆวันต้องเปิดร้านครับ ผมเริ่มจากการกระจายสินค้าครับ เมื่อเราเปิดร้านทุกวันแนะนำให้กับผู้บริโภคจำนวนมาก ก็จะเกิดนักธุรกิจเอง ในบรรดาผู้บริโภคเมื่อเห็นเราตั้งใจทำงาน จะเกิดนักธุรกิจที่อยากจะลองทำบ้าง ต้องเอาเทคนิคการสร้างนักธุรกิจนั้น ไปสอนกับ partner ของเรา ผมก็คือสำนักงานใหญ่ส่วนนักธุรกิจที่ผมสร้างคนแรกก็จะเป็นสาขาที่1เมื่อผู้บริโภคอีกคนบอกว่าจะเป็นนักธุรกิจ คนนี้ก็จะกลายเป็นสาขาที่2เมื่อเกิดสาขาที่3 4 5 6ไปจนถึงสาขาที่10ผมก็สอนจากประสบการณ์ที่ผมทำการสร้างผู้บริโภคให้ขยันทำงาน แล้วในบรรดาคนเหล่านั้นจะมีคนที่เก่งกว่าเราเกิดขึ้น แล้ว10สาขาก็กลายเป็น30สาขาและกลายเป็น100สาขา สุดท้ายผมก็กลายเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ระดับ global ที่มียอดขายมหาศาลมากมายอะโทมี่เป็นธุรกิจที่ไม่ซับซ้อน ไม่ซับซ้อนและง่ายมาก ไม่มีอะไรนอกเหนือหลักการเลยทำไมเราขึ้นตำแหน่ง ทำไมขายออนไลน์อยู่ สินค้าเราไม่ดีเหรอ ทำไมเราถึงขายถูกครับ สินค้าของเราถ้าหากอะโทมี่นั้นปิดตัวลง ราคาจะพุ่งปรี๊ดไปเลยนะครับ ถ้าวันนี้อะโทมี่ปิดตัวลงสินค้าราคาก็จะสูงเลย คุณต้องรู้เอาไว้ว่าสินค้าที่คุณขายอยู่คุณภาพพรีเมียมมากๆ ผมอยากจะให้ทุกคนรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของอะโทมี่คุณค่าของสินค้าและบริษัทอะโทมี่เรามีบันไดอยู่ครับ มีบันไดความสำเร็จที่ไม่อยู่บนโลกแห่งนี้ โลกเราต้องการความสามารถแต่อะโทมี่ไม่เคยดูความสามารถ โลกต้องการทักษะประสบการณ์แต่อะโทมี่ไม่จำเป็นเลย โลกนี้ต้องใช้เงินแต่อะโทมี่ไม่ต้องมีเงินก็ทำได้ ไม่ขึ้นอยู่กับอายุด้วย ไม่ว่าใครก็สำเร็จได้ และบันไดนั้นหากทุกคนอยากจะขึ้นไป แม้จะลำบาก คุณก็ต้องคิดครับ Sales Master Diamond Master Sharon Rose Master Star Master ตำแหน่งพวกนี้ที่คุณต้องขึ้นไปไม่ใช่จากการซื้อตำแหน่งนะครับ แต่จากการสร้างผู้บริโภค แล้วสอนวิธีการสร้างผู้บริโภคให้กับ partner เราต้องขึ้นไป แม้จะลำบาก แต่ก็ต้องท้าทายมันให้ได้ ต้องทำแบบนั้น พวกคุณถึงจะสำเร็จได้ ตอนนี้อะโทมี่มีสาขา global รวมกว่า 19 สาขาแล้วนะครับ สมาชิก global Atomy นั้นตอนนี้ Atomy ยังเป็นบริษัทเล็กๆในระดับโลก ยังมีอะไรขาดเหลืออยู่ และยังมีอะไรลำบากเยอะ แต่อยากให้คุณมาแก้ไปกับเรา เดินทางไปกับเรานะครับ หากเราสำเร็จไปด้วยกัน แล้วเราทุกคนจะได้พบกับ partner ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้ แล้วตอนนั้น พวกคุณจะมาอยู่ในตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ นักธุรกิจต่างประเทศจะต้องสู้นะครับ เพราะโคโรนาที่ผ่านมาอาจจะไม่มี Imperial แต่เดี๋ยวก็จะเริ่มมีขึ้นเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นพิธี การขึ้นตำแหน่ง Imperial Master ถึง 7 คนด้วยกัน ต่อไปอีกปี 2 ปี 3 ปี จะถึงเวลาที่รถขนเงินจะต้องมาจอดรอยาวเหยียดเลยครับ จะมี Imperial ครั้งละ 5 คน 10 คน 20 คน จะถึงยุคที่มี Imperial เกิดขึ้นอย่างมากมาย ตอนนี้ เรากำลังแข่งขันกับธุรกิจชั้นนำระดับโลกอยู่ครับ ตอนนี้บริษัทอะโทมี่ยังเล็กมาก แต่ถ้าพวกคุณร่วมกัน ถ้าสมาชิก global รวมกัน อะโทมี่จะกลายเป็นธุรกิจชั้นนำและกลายเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าทั่วโลกได้ ตอนนี้เรามีความฝันใหม่ คือการเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือมียอดขาย 3 ล้านล้านบาท ตอนนั้นคนที่กำลังดูวิดีโออยู่ตรงนี้ คนจำนวนมาก จะสำเร็จเป็น Imperial และได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ ทุกคนครับอะโทมี่ที่เป็นดั่งอาทิตย์ที่ไม่เคยตกดิน อะโทมี่ที่กำลังฝัน อะโทมี่ที่กำลังไปหาความสำเร็จ ผมอยากให้ทุกคนเผยปีกที่ซ่อนอยู่ออกมา แล้วบินไปให้ไกลถึงจุดสูง เสียดฟ้าเลยครับ แล้วเจอกันที่จุดสูงสุด เจอกันที่ Imperial นะครับ ขอบคุณครับ